พนักงานชั่วคราวในสวีเดนได้เงินเดือนเยอะกว่าพนักงานประจำค่ะ ก็เป็นเพราะว่ากฎหมายเนี่ยบังคับให้ต้องจ่าย Semesterersättning นะคะ หรือว่าเงินชดเชยค่าพักร้อนเพิ่มเข้าไปในเงินเดือนทุกเดือนอย่างน้อย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะลาพักร้อนที่จะได้เงินเดือนนะคะ หรือว่า paid leave เหมือนกับพนักงานประจำ นอกจากนี้ก็ยังมีการบวกค่าความเสี่ยงหรือว่า risk premium ลงไป มีค่าความยืดหยุ่นอีกนะคะ และทำให้เงินเดือนของลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยสูงกว่า และดึงดูดคนให้มาทำงานค่ะ ดังนั้นพนักงานชั่วคราวก็จะได้รับเงินสดในมือมากกว่า ขณะที่พนักงานประจำก็จะได้ความมั่นคงและสวัสดิการระยะยาวที่คุ้มค่ากว่าในรูปของเงินสมทบชราภาพหรือว่าเงินเกษียณค่ะ